ค่ะอาการของโรคเบาหวานนะคะโรคเบาหวานในระยะแรกนั้นจะไม่แสดงอาการผิดปกตินะคะบางรายอาจจะตรวจพบโรคเบาหวานเมื่อพบภาวะแทรกซ้อนขึ้นแล้วนะคะอาการของโรคเบาหวานแต่ละชนิดอาจมีความคล้ายกันซึ่งอาการที่พบส่วนใหญ่นะคะก็คือจะรู้สึกกระหายน้ำคอแห้งปัสสาวะก็บ่อยหิวบ่อยน้ำหนักตัวลดหรือเพิ่มผิดปกตินะคะสายตาพร่ามัวเห็นภาพไม่ชัดเจนรู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะมีอาการชามือขาและก็นิ้วเท้านะคะบาดแผลก็จะหายยากด้วยนะคะทั้งนี้อาการของโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่โรคเบาหวานประเภทที่สองจะแสดงอาการแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์มักจะเกิดขึ้นในช่วงอายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันค่ะการรักษาโรคเบาหวานนะคะผู้ป่วยเบาหวานในประเภทที่หนึ่งนั้นนะคะจำเป็นต้องให้รับฮอร์โมนอินซูลินเข้าไปทดแทนการฉีดยาเป็นหลักควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารและก็ออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะในขณะที่โรคเบาหวานประเภทสองหากเป็นโรคระยะแรกๆก็สามารถรักษาได้ด้วยการรับประทานอาหารที่เหมาะสมการออกกำลังกายเป็นประจำและก็ควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะหากอาการไม่ดีขึ้นนะคะแพทย์อาจให้ยาควบคู่ไปด้วยหรือฉีดอินซูลินเช่นเดียวกับโรคเบาหวานประเภทหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์นั้นนะคะแนะนำอย่างนี้นะคะควรฝากครรภ์กับแพทย์ตั้งแต่ในระยะแรกพร้อมทั้งควบคุมอาหารและก็ออกกำลังกายตามคำแนะนำของแพทย์ด้วยนะคะการป้องกันโรคเบาหวานนะคะก็คือสำคัญของการป้องกันโรคเบาหวานทุกชนิดเลยนะคะก็คือต้องคอยระมัดระวังระดับน้ำตาลในเลือดและก็คอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะเน้นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และก็สารอาหารครบถ้วนมีกากใยสูงนะคะหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และก็ควรงดสูบบุหรี่ด้วยนะคะรวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหากสตรีมีครรภ์ควรเข้ารับการฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอค่ะและก็ได้รับการตรวจคัดกรองเบาหวานหากมีความเสี่ยงนะคะโรคที่ตามมาหลังจากเป็นเบาหวานหลังจากน้ำตาลในเลือดสูงนะคะก็คือไตก็จะเสื่อมลงเนื่องจากว่าทานยามากเกินไปเป็นเวลานานนะคะแล้วก็ไตวายพวกนี้นะคะโรคหลอดเลือดในสมองโรคหัวใจและก็หลอดเลือดนะคะปลายประสาทก็จะอักเสบด้วยการติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะโรคจอประสาทตาเสื่อมตาบอดพวกนี้นะคะหลอดเลือดแดงส่วนปลายตีบแล้วก็อุดตันสมรรถภาพทางเพศก็จะเสื่อมลงด้วยนะคะเรามารู้ค่าของน้ำตาลในเลือดกันนะคะ ค่าปกติก็คือไม่เกินร้อยนะคะค่าที่ค่อนข้างสูงก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะส่วนค่าที่อันตรายนั้นก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปนะคะ ดังนั้นนะคะคุณผู้ฟังคะดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานเพิ่มการป้องกันเข้าไปนะคะอย่างเช่นว่าทานอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเช่นพวกผักสีเขียวต่างๆผักเอ่อหลากสีนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแค่นี้ท่านที่ท่านก็จะพ้นจากอันตรายจากการเป็นเบาหวานในเลือดสูงแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะพบกันเป็นประจำได้รับสิ่งดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะขอบคุณมากค่ะ